วันนี้เจนจะพาทุกคนมาทำเมนูก๋วยเตี๋ยวผัดน้ำกุ้งนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมาก เอากุ้งไปผัดกับกระเทียมนะคะ ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวนะคะ รสดีนิดนึงนะคะ น้ำตาลปรุงรสนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้น้ำกุ้งตัวเบสที่จะเอาไปผัดกับก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ ทุกคนเราใช้เป็นกุ้งลายม้า เนื้อนุ่มอร่อยมากเด้งแล้วกรอบหวานสุดๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยเอาไข่ลงไปทอดนะคะ ก็คือไปโคโคเรโคเรโคเรแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่เส้นลงไป เส้นก็เป็นเส้นใหญ่ปกติเลยค่ะ ชอบยี่ห้อไหนก็ใส่ได้เลย แล้วแต่ชอบได้เลยนะคะ อันนี้เป็นเมนูกลางวันของพนักงานเราด้วย นี่เลยเราเริ่มใส่แล้วนะคะ เบสน้ำกุ้งของเรานะคะ ก็จะใส่ไปทั่วๆเลย แล้วก็ผัด เราจะปรุงด้วยน้ำปลานะคะ น้ำส้มสายชูนะคะ น้ำตาล ง่ายๆทุกคนอาจจะเห็นว่าเราใส่อย่างละสามกระบวยใช่ไหมคะ แต่ว่าจืดอยู่เลยนะคะ <laughs> ต้องไปปรุงเพิ่มเพราะว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเรามันเยอะเราทุกคนจ้ะนะคะ ก็จะผัดให้เข้ากันให้ดีเลยนะคะอ่าใส่พริกป่นด้วยนะคะ ปรุงรสให้แบบเรียบร้อยพร้อมทานเลย ใส่ผักคะน้า ผัดน้ำกุ้งเนี่ยจะไม่เหมือนผัดซีอิ๊ว คือเราจะใส่ตัวแตงกวาลงไปด้วยค่ะ จะมีถั่วงอก มีผักคะน้านะคะ แล้วเราก็จะใส่แตงกวาซอยแบบนี้ทุกคนค่ะ เนื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวนุ่มๆนะคะ แล้วก็แตงกวากรุบๆนะคะ มีถั่วงอกกรอบๆนะคะ แล้วก็เนื้อกุ้งเด้งๆกรอบๆหวานๆอร่อยมากทุกคน เมื่อกี้เจใส่กุ้งไปแล้วนะคะ พูดไม่ทัน <laughs> นะคะ ก็จะผัดเข้าไปให้มันทั่วคั่วทั่วกันเลยค่ะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย ใครชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงได้เลยนะคะ ถ้าใครเอาไปลองทำแล้วมาบอกกันด้วยนะว่าอร่อยไหม แต่บอกเลยว่าเมนูนี้หาทานยากนะคะ มีแค่ที่จันทบุรีเท่านั้นด้วยค่ะ หรือใครเคยทานเมนูนี้แล้วบอกหน่อยนะคะ ว่าชอบกันหรือเปล่านะคะ ในรสชาติเมนูก๋วยเตี๋ยวผัดน้ำกุ้งค่ะ